สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องหมื่นแสงธรรม มีเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ทางภาคอีสานที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำวัตถุมงคลมาฝากค่ะ ก่อนอื่นขอทุกท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ พระอาจารย์ต้อม ท่าสะแบง หรือพระครูปลัดอนุสรณ์ ปภัสโร ที่ตกเป็นข่าวตามสื่อโซเชียล เรื่องวัดแทบแตกในพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญพระครูปลัดอนุสรณ์ จึงทำให้เราได้นำเรื่องราวของท่านมาเล่าให้ฟังในวันนี้ค่ะ พระอาจารย์ต้อมเล่าว่า ท่านมาจำวัดที่วัดท่าสะแบงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 ตั้งแต่พื้นที่วัดยังเป็นป่ารกร้าง และใช้เวลายาวนานเป็น10 ปีในการปรับเปลี่ยน กว่าคนจะหันมาศรัทธาเข้าวัดฟังธรรมเหมือนทุกวันนี้ เพราะเมื่อก่อนในเรื่องไสยศาสตร์ เกือบทุกหมู่บ้านจะมีหมอธรรม แต่ละหมู่บ้านก็จะมีความเชื่อเรื่องหมอผีฟ้า ผีฟ้า ผีแถน และชอบสายเหนียว เมื่อก่อนเขาพูดกันว่าหนังไม่เหนียวไม่เที่ยวท่าสะแบง ซึ่งชาวบ้านเขาจะเก่ง มีวิชา ไม่ค่อยยอมรับพระ อาจารย์ก็ได้เล่าว่า ท่านเคยเจอพวกของแรงๆที่หมายเอาชีวิตเหมือนกัน แต่ถ้าเราเหนียวแน่นในพระรัตนตรัยแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ ท่านพระอาจารย์ต้อมบอกว่า จริงๆแล้ว แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้ต้องการเรียนอาคมอะไรหรอก แค่เป็นคนที่อยากเห็นผี พอบวชก็ไปอยู่กับเกจิอาจารย์เลย คือหลวงปู่ทวัชชัยคุณ สมัยนั้นท่านเป็นพระเถระที่คนในจังหวัดเคารพนับถือมาก และพอพักหลังมา หลวงปู่เป ท่านเป็นพระเถระเมืองอุบล เมื่อก่อนหน้าวัดบ้านเก่าพระอาจารย์ต้อม เป็นโรงพยาบาล ท่านจึงมารักษาตัวที่นี่พอดี แต่เนื่องจากท่านเป็นพระที่เคร่ง จึงไม่ต้องการจำวัดในโรงพยาบาล จึงขอมาจำวัดที่วัดนี้ หลวงปู่ทวัชชัยคุณ ท่านก็ให้ความเคารพหลวงปู่เป เพราะว่าท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้น ซึ่งพระในสมัยก่อน เขาไม่ได้ถือยศถาบรรดาศักดิ์อะไร เขาถือพรรษา ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่เปท่านอายุ 89 ปี 70 พรรษา ท่านก็ให้พระอาจารย์ต้อมไปอุปถาก สมัยนั้นพระอาจารย์ต้อมเป็นสามเณรอยู่ หลวงปู่เปจึงเรียกไปว่า เณร มานี่มา จะสอนตัวธรรมตัวขอมให้ ก็ถูกให้มานั่งเขียนหลังฉันเช้าเสร็จ สอนวิชาต่างๆให้ทุกวัน ถ้าถามว่าหลวงปู่เปท่านสายเหนียวหรือสายเมตตา ก็บอกได้เลยว่าท่านครบทุกสาย ซึ่งพระอาจารย์ต้อมก็ได้มาจากท่าน เช่นพวกวิชาตะกรุด เสื้อยัน พระอาจารย์ต้อมยังได้รับคาถาวัวโทน หรือคาถานวภาหลวง หรืออาจเรียกว่าทิพมนต์หลวง คือได้รับสืบสายสำนักนี้โดยตรง จากสายของหลวงปู่ขัน อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าสะแบง ซึ่งท่านมอบให้ขณะเป็นสามเณรเพียงรูปเดียว แต่วิชาคาถานี้รับแล้วจะสึกไม่ได้ตลอดชีวิต ในเรื่องของการปลุกเสกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อม เป็นที่มีชื่อเสียงมาก เนื่องจากท่านได้ทำตามขั้นตอนแบบโบราณ เนื่องจากในตำราของหลวงปู่ เวลาที่จะสร้างพระ ท่านจะเข้มงวดมาก ถ้าเป็นพวกโลหะ อะไรก็ต้องให้บริสุทธิ์ แล้วต้องมีที่มา มวลสารก็ต้องเป็นของดี เครื่องประกอบพิธีกรรมในการบวงสรวงต้องตามขนบธรรมเนียมทุกอย่าง ในเรื่องการไปหามวลสารของพระอาจารย์นั้น ท่านได้ไปหาด้วยตัวของท่านเองถึงที่เลย เพื่อที่จะได้มวลสารที่แท้จริง เกรงว่าหากไหว้วานให้ใครไปแล้ว เขาอาจโกหกได้ เนื่องจากสมัยก่อนโทรศัพท์ยังไม่มี ไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าเป็นของจริงหรือไม่ ชาวบ้านเล่าว่าการปลุกเสกวัตถุมงคล ต้องพระอาจารย์ต้อมถือว่าเป็นที่สุด หนึ่งในนั้นก็มีเลดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นรุ่นที่เอามวลสารจากวัตถุมงคลทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นแรกมารวมในนี้ โดยมีหัวใจยันทิพมนต์หลวงอยู่ตรงกลาง ซึ่งพุทธคุณก็คือเป็นไปได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา วัตถุประสงค์ของการสร้างเลดนี้เพื่อช่วยยกโบสถ์ของวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามให้สูงขึ้นพ้นจากน้ำท่วม ในงานพุทธาเทวาภิเษกที่จัดขึ้นเมื่อต้นปี ก็ได้นิมนต์พระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นมาร่วมปลุกเสก ซึ่งท่านนี้เป็นเหมือนพี่กับน้องขาดกันไม่ได้ อีกรูปคือหลวงปู่ศิลา พระอาจารย์ต้อมเล่าว่า หลวงปู่ศิลากับท่านสนิทกันมาตั้งแต่เป็นเณร เดินทางด้วยกันในสมัยนั้น และหลวงปู่ประเสริฐที่อุบล สายหลวงปู่ผานที่เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ที่นับถือ พระอาจารย์ต้อมเล่าว่า ท่านเคยเจอกับหลวงพ่อคูณ และได้วิชาจารเหรียญตัวเล็กๆจากหลวงพ่อท่าน เมื่อแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปเรียน อยู่มาวันหนึ่งมีลูกศิษย์ท่านบอกว่าให้ไปเจอหลวงพ่อคูณ แล้วเอายันตัวนี้ให้ เอาแผ่นนี้ให้ ให้พระอาจารย์ต้อมจานตัวนี้มา ให้ทัน15 ค่ำวันเพ็ญ พอเขาเอาตำราของหลวงพ่อคูณมาให้ดู มันตัวเล็กมาก คิดว่าคงทำไม่ได้ แต่ก็ทำได้ เสร็จแล้วจึงเอาไปให้หลวงพ่อคูณ ซึ่งพระอาจารย์ต้อมก็ได้มีการลองของกับหลวงพ่อคูณด้วยว่า มีแผ่นหนึ่งยังจานไม่เสร็จ ซึ่งมันตัวเล็กมาก คิดว่าท่านคงมองไม่เห็นหรอก แต่ก็อยากรู้ว่าท่านจะรู้หรือเปล่า ก็เขียนเป็นรูปดวงตา ทำเป็นญาณตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ล้อมด้วยฉัพพรรณรังสี และบารมี30ทัศ
แต่ท่านไม่ได้เขียนฉับพลันรังสี แล้วส่งไป ปรากฏว่าหลวงพ่อคูณท่านจับ ยกเหรียญขึ้นมา แล้วบอกว่าเหรียญนี้จานยังไม่เสร็จ โดยที่ไม่ดูด้วยซ้ำ ลูกศิษย์คนนั้นที่เป็นคนเอาไปส่งหลวงพ่อคูณก็ถือกลับคืนมา บอกว่าหลวงพ่อคูณท่านให้มาทำใหม่ พิธีพุทธาเทวาภิเษกและวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อม มีชาวบ้านมาช่วยกันมากล้น ทั้งทหารตำรวจมากันเต็มไปหมด และพระอาจารย์ต้อมนั้นยังได้ทำวัตถุมงคลส่วนตัวของท่านด้วย เพื่อสำหรับแจกทาน ไม่มีจำหน่าย ส่วนใหญ่แล้ว 90% ก็คือทำแจกชาวบ้าน เพราะชาวบ้านบางคนก็อยากได้พระไว้กราบไหว้บูชา แต่ว่าไม่มีกำลัง อย่างน้อยท่านก็อยากจะทำวัตถุมงคล หรือสิ่งไหนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาได้สักนิดหนึ่งก็ยังดี ก็เลยทำและเริ่มหามวลสาร ทำไว้แจกชาวบ้านหรือคนที่มาร่วมงาน นับว่าพระอาจารย์ต้อมเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีเมตตาต่อญาติโยมเป็นอย่างยิ่ง เป็นที่เคารพบูชาของลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมาก ท่านใดที่ยังไม่เคยไปที่วัดท่าสะแบง ก็ควรจะหาเวลาไปกราบท่าน เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตก็จะเป็นการดี